สวัสดีครับ อยู่กับการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันจันทร์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2569 กับผมนายวชิรวิทย์ศรีพงศ์ครับ สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศวันนี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนได้มีกำลังอ่อนลงครับ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียสครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ7วันข้างหน้านะครับ ตั้งแต่ช่วงวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคมครับ จะมีลักษณะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนี้จะอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนี้จะอยู่ที่ 16-23 องศาเซลเซียสครับ ช่วงที่ 2 คือตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ จะส่งผลให้ลักษณะอากาศจะมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงครับ โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-22 องศาเซลเซียสครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดช่วงนะครับ และระมัดระวังการสัญจรบริเวณที่มีหมอกหนาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน